ริกกี้แฮร์ริส เหรอ ในชีวิตก่อนมีเหตุการณ์ที่เหล่า player จำนวนมากเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นการเสียชีวิตระหว่างค้นหา เป็นเพราะตัวตนพิเศษอย่างริกกี้ที่กลายเป็นแนวหน้าหรือเปล่านะ อันที่จริงแล้วริกกี้แฮร์ริสเป็นคนที่เดิมที ก็ไม่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อยู่แล้ว เพราะเธอได้เข้าไปพัวพันกับแผนการร้ายของจางเหริน คนที่ทำให้โชคชะตาของเธอเปลี่ยนไปคือตัวฉันเอง ริกกี้กับโคลดี้สังกัดสมาคม player อเมริกาอยู่ก็จริง แต่ว่าทั้งคู่มีความสามารถที่จำเป็นต่อมวลมนุษยชาติเป็นอย่างมากครับ ตอนนี้ player rank Double S เสียชีวิตไป 4 ท่านแล้ว เราจะเสียพวกเขาไปอีกไม่ได้ครับ ถ้าหากว่าคุณยอมรับคำขอที่พวกผมเสนอ ในอนาคตสมาคม player อเมริกาจะแต่งตั้งให้ player คิมแทยอง เป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของพวกเราครับ และให้การสนับสนุนต่างๆ อธิบายแค่นี้ก็พอแล้วครับ ผมต้องไปที่ไหนครับ
Player คิมแทยอง คิดดูใหม่อีกครั้งก่อนเถอะ พวกเขาก็บอกอยู่แล้วว่า player rank Double S หลายคนถูกจัดการไปแล้วไม่ใช่หรือไง ในสถานการณ์นี้เราควรเตรียมตัวให้พร้อมกว่าเดิม
ถ้าที่นั่นเป็นสถานที่อันตรายขนาดนั้น ตอนที่เราเอาแต่กังวลกันอยู่อย่างนี้ พวกเขาอาจจะกำลังต่อสู้เสี่ยงตายกันอยู่ก็ได้นะครับ ผมต้องไปครับสำหรับผมแล้ว เรื่องนั้นถือว่าคุณติดหนี้ฉันไว้นะคะ ฉันจะเก็บมันเป็นความลับค่ะ แต่ว่าถ้าครั้งหน้าหากว่าฉันเกิดอันตรายอะไรขึ้นมา คุณต้องมาช่วยฉันนะคะ เพราะถ้าหากเป็นคุณละก็ ฉันสามารถวางใจให้คุณดูแลด้านหลังของฉันได้แน่ค่ะ มีบุญคุณที่ต้องตอบแทนครับ
ฮะ เชื่อใจ player คิมเทยองเขาหน่อยเถอะครับ เพราะที่ผ่านมาเขาทำเอาไว้เหนือความคาดหมายของเราตลอดเลยนี่ครับ เรื่องนั้นฉันก็รู้ดี แต่ว่า ตอนนี้ฉันทำได้แค่เชื่อใจเขาเท่านั้น ฉันก็รู้เหมือนกันว่าโศกนาฏกรรมแบบนั้นจะเกิดขึ้น แทยองเขาต่างจากคนคนนั้นนะครับ ก็คงงั้นแหละ ฉันก็แค่คนแก่ที่มีความกังวลคนหนึ่งเท่านั้นเอง ณที่ใดที่หนึ่งของอบิส
ฟันเท่าไหร่ก็ฟันไม่หมดสักที แล้วทำไมพวกเราถึงไม่จัดการพวกมันให้หมดในทีเดียวเลยล่ะครับ ฮะ คิมแทยอง ผมมาช่วยแล้วครับโครดี้ มาคัสส่งมาสินะ ปกติก็คงบอกว่าทำอะไรไร้สาระ แต่คำพูดแบบนั้นน่ะ ตอนนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะมาทำตัวสบายๆแบบนั้นได้นะสิ ขอบใจสำหรับความช่วยเหลือแล้วกัน ผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมทั้งที่ส่งคุณมาแล้วแท้ๆ แต่กลับขอให้ผมมาช่วยอีก ปราสาทแห่งนี้ถูกล้อมรอบไว้ด้วยมานาอันมหาศาลครับ ใครจะไปคิดล่ะว่าสถานที่ที่ริกกี้หายตัวไป จะเป็นปราสาทของแกรนดยุค ริกกี้น่ะถูกส่งมาเพื่อสำรวจสถานที่แห่งนี้ที่ถูกค้นพบในส่วนลึกของอาบิส แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ ว่าที่นี่คืออาณาเขตของพวกมัน ริกกี้ยังรอดชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ หลังจากที่มาในที่นี้ ฉันก็สัมผัสได้ถึงพลังมานาของเธอ มันนำไปสู่ชั้นใต้ดิน ถ้าหากไปถึงที่แห่งนั้นอาจจะต้องเผชิญหน้ากับแกรนดยุคก็ได้ แต่ว่าโอกาสที่เราจะเจอแกรนดยุคและเอาชนะได้ มันมีไม่ถึง 1% นะครับ รีบไปให้ไวน่าจะดีกว่านะ จะตามมาทันใช่ไหม ครับเต็มที่เลยครับ นี่ใช่คนเดียวกับเมื่อกี้ ที่จัดการแค่ตัวเดียวยังลำบากอยู่หรือเปล่าครับ พอนายมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเก็บแรงเอาไว้ไง แต่จะว่าไปพวกเราเคยคุยกันไว้ว่า ถ้าเจอกันในอบิสคราวหน้า จะมาตัดสินผลแพ้ชนะกันใช่ไหม ใครจะไปคิดละว่าจะต้องมาสู้เคียงข้างกันอยู่แบบนี้ การที่มีคู่ต่อสู้ที่สามารถฝากให้ดูแลหลังได้อย่างสบายใจนี่ ก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับ ทั้งสองคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ คือสุดยอดของกำลังรบของมนุษยชาติ ถ้าหากว่าได้ร่วมทางกับคนผู้นี้ อาจจะสามารถช่วยริกกี้เอาไว้ก็ได้ ที่นี่คือ ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงใจกลางของปราสาทแล้วสินะ แถวนี้อาจจะมีทางลงไปใต้ดินอยู่ก็เป็นได้ แยกกันหาดีไหม ฉันจะไป
น่าจะต้องตายที่นี่มากกว่า
ฮะ
โอ้ ในที่สุดก็ได้เจอคนดังกับเขาสักที นายคือเอสของเกาหลีใต้ใหม่ใช่ไหม คิมแทยอง
แกเป็นใคร
อะไรกัน ไอ้แก่จีจินฮี มันไม่ได้พูดอะไรให้ฟังเลยหรือไง ไม่สนุกเลย ฮ่า ชื่อของฉันคือ มินจีฮง หัวหน้าของกิวฮักซอง น่าจะประมาณรุ่นพี่ของนายได้มั้งนะ ชืบไม่โดนล็อก ฮึสมกับเป็นโคลดี้วูด ก็จริง ถ้ามันจบแค่นี้ นายก็คงไม่ได้ตำแหน่งอันดับหนึ่งของโลกมาครองหรอกเนาะ
หมอนั่นคือมินจีฮง เขาบอกว่าเป็นหัวหน้าของกิวฮักซอง ฉันพอจะจำหน้าของมันได้อยู่ อาชญากรรมตัวเป้งที่มีหมายจับสากล จุดที่น่าสงสัยคือทำไมคนแบบนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ลองใช้สมองกันหน่อยดีไหม ว่ามนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง จะมาอยู่ในใจกลางปราสาทเพื่อมารอพวกนายทำไม
อย่าบอกนะว่า
<laughs> ฉันก็เหมือนกับพวกนายนั่นแหละ เอานะเอานะไหนๆพวกเราก็เป็นผู้ทำสัญญากับแกรนเหมือนกัน มาฆ่ากันให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยกันดีกว่า
เออโคลดี้เหรอคิมจายอง